ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมทั้ง Hunter หน้าเก่าและ Hunter หน้าใหม่นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมแน่นอนว่าตามที่เห็นทั้งปกคลิปแล้วก็ต้นคลิปไปแล้วนะก็คือเราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างโทมัส อันเดรกับในส่วนของน้องชาแฮอินนะครับเป็นเรียกว่าเป็น damage ตัวธาตุแสงเลยนะเรียกว่าต้องมาดูกันนะว่าตัวไหนจะดีกว่าแต่ว่าก็แล้วแต่มุมมองวันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูแล้วกันนะมันอาจจะแบบไม่ได้เรียกว่าเท่ากันเป๊ะทุกอย่างนะแต่ว่าก็จะมา test ให้ดูแล้วกันนะว่าประมาณไหนแล้วกันให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ลองเลือกลองตัดสินใจดูนะว่าจะเปิดดีไหมสำหรับตัวนี้นะครับผม งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันดีกว่าเนาะตัวแรกเราจะมาพูดถึงในส่วนของโทมัส อันเดรกันดีกว่าเนาะสำหรับโทมัส อันเดรของผมเนี่ยเรียกว่าพลังป้องกันก็จะอยู่ที่ 24,000 กว่านะครับผมแล้วก็จะมีพลังโจมตีไอ้พวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ Critical Damage กันดีกว่าเนาะ Critical Damage จะอยู่ที่ 198% นะครับผมอัตรา Critical 50% เนาะแล้วก็ยังมีปริมาณ damage อยู่ที่ 22.5% ซึ่งตัวโทมัส อันเดรเนี่ยเห็นเขาบอกกันว่าในส่วนของสิ่งที่ทำให้ damage เนี่ย boost ขึ้นได้ดีๆนะจะเป็นส่วนของปริมาณ damage อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถบอกผมได้เหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่ลอง test มาก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะเพราะว่า artifact ผมเอยอะไรเอยมันก็ยังไม่ตันแต่ว่าตอนนี้ก็ดันได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะลองมาเทียบให้ดูกับชาแฮอินของผมครับผมว่าจะประมาณไหนนะ ก็มาต่อกันที่น้องชาแฮอินนะครับผมเป็นตัว damage ตัวแรกๆของเกมเลยเนาะก็ถ้าเกิดนับเป็นตัวแรกจริงๆก็ต้องเป็นเจ้าไอชเวจงอินใช่ไหมแล้วก็มาเป็นน้องชาแฮอินต่อใช่ไหม เรียกว่าเป็น damage ธาตุแสงตัวแรกๆของเกมเลยที่เข้ามาแล้วก็ใช้ได้ยาวมากเลยนะตอนนี้เพิ่งมามีโทมัสเนี่ยมาเป็นคู่แข่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะส่วนตัวของผมนะครับ damage พลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 23,000 กว่านะครับผมแต่ว่าเรียกว่ามันอาจจะมีส่วนต่างตรงที่ว่าโทมัส อันเดย์เนี่ยผมอัพไอ เพชรแดงอ่ะมาเป็นสีแดงอะเนาะแต่ว่าของชาแฮอินยังเป็นสีเหลืองแต่ว่าทุกคนอาจจะต้องเข้าใจตรงที่ว่าชาแฮอินผมมัน7ดาวเนาะส่วนโทมัสมันแค่5ดาวนะมันก็จะมีส่วนต่างตรงนี้อาจจะเหลื่อมๆกันหน่อยเนาะ ชาแฮอินของผมนะครับผมมีอัตรา critical อยู่ที่ 48% นะครับผมแล้วก็ damage critical อยู่ที่ 208% เนาะไอ้พวกค่าทะลุป้องกันอื่นๆก็ช่างมันแล้วกันนะ <laughs> โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโทมัสและก็ชาแฮอินผมนะ ผมลืมไปเลยนะครับผมทั้ง2ตัวนี้มีอาวุธประจำตัวอยู่ที่5ดาวทั้งคู่นะครับไม่มีใครเป็น6ดาวนะ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์กด sub กดกระดิ่งติดตามช่องผมเนี่ยฝากช่วยกันกดนิดนึงนะครับผมไปเราไปดูกันต่อดีกว่าเนาะ สำหรับด่านที่ผมจะใช้ทดสอบนะก็จะเป็นในส่วนของด่านสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะจะได้แบบเห็น damage กันหลายๆรอบหน่อยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวบอสอะไรเอ่ยมันตายกันไปก่อนนะเราก็จะมา test ในส่วนของด่านนี้นะแต่อาจจะไม่ได้เล่นให้จบนะเพราะว่าตัว damage ของผมทั้ง2ตัวเนี่ยมันไม่ได้แรงพอที่จะจบได้เนาะ สำหรับทีมที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมแน่นอนว่า2ตัวข้างทั้งตัว sup แล้วก็ตัวเบรกจะเป็นตัวเดียวกันเลยก็คือในส่วนของประธานโกกุนฮีกับมินบยองกูนะจะเปลี่ยนแค่ชาแฮอินกับโทมัสอันเดซับกันเพื่อให้ดู damage นะครับผมเงาเอยอะไรเอยผมจะใส่ไว้ในแบบเดิมทั้งคู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ มาถึงก็แน่นอนว่าต้องเป็นมินบยองกูเปิดอยู่แล้วอะเนาะ เราก็เดี๋ยวเราแปะ buff เพิ่ม damage ให้นิดนึงแล้วกันนะแบบ เอาเรียกว่าเอาเกรดไอเกรด ulti ด้วยนะ
That looks like a worthy opponent.
เดี๋ยวอ้าวเดินไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วเราก็เอากอบคนทีมาเบรกเลยนะเพื่อดู damage กันก่อนแล้วกันนะครั้งแรกเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ใส่ในส่วนของ damage ของกอบคนทีไปด้วยแล้วกันนะเพราะ ulti น่าจะมาไม่ทันจะเอาแค่ ulti ของมินบยองกูแล้วก็ ulti ของชายแฮอินมาเทียบเลยนะ จะไม่เปิดเงาไม่เปิดบาลันมาช่วยเลยนะครับผมจะใช้เป็น damage ของตัวละครหลักๆทั้งคู่เลยนะ โอเคเอามินบยองกูมาปึ๊บแล้วก็ ulti ย่าโอเคเอาชาไฮอินมาเดี๋ยวเราก็ ulti น่าจะได้เลยมั้ง1 1 1 1เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคมาแล้ว ulti ย่าโอ้แรงหรือเปล่า <laughs> แรงเท่าไหร่วะไม่ได้ดูด้วย <laughs> โอเคนะรอบแรกผ่านไปเดี๋ยวเราเอากอกนฮีมาต่อนะอันนี้รอบนี้ ulti ของ2ตัวน่าจะยังไม่มานะเดี๋ยวผมเอาเป็น ulti ของประธานก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวไปดู damage ของชาแฮอินปกติแล้วกันนะ ulti ต่อยเบรกเซต เอามินบยองคูมา ulti น่าจะยังไม่มาเหมือนกันโอเคแปะ buff ปึ๊บ ตีเอาชาแฮอินมาตีต่อ นี่แน่แล้วก็ skill หนึ่งหนึ่งอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยโอ้โหพี่ก็แรงเกิน เดี๋ยวผมเอา <laughs> เอากกุนฮีมาแทนเลยอย่างงี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมอาจจะรอให้ ulti ของ โกกุนฮีมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปใช้ ulti ของโกกุนฮีไปด้วยเลยเนาะจะได้เห็นแบบ buff สุดๆแล้วเนาะว่า damage จะประมาณไหนนะครับผมแน่นอนว่าอย่างที่บอกตอนแรกเนาะว่าเราจะไม่เอาเงามาช่วยเลยนะ โอเคเดี๋ยวต้องเบรกเกาะให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะ อย่าโอเคแล้วเราก็เอามินบยองฟูมาปึ๊บ ulti โอเคแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราเอาชาแฮอินมาใส่ damage เลยนะ ชึบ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  โอเคดู damage กันนะผมก็ไม่แน่ใจนะมองทันไหม เฮ้ยแรงเหมือนแรงกว่าตอนที่แบบไม่มี buff ของโกกุนฮีนะพอมี buff ของโกกุนฮีมาช่วยรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าปะ หรือว่าผมจำผิดว่า ulti โกกุนฮีมันไม่มี น่าจะประมาณนี้นะสำหรับชาแฮอินเดี๋ยวเราไปดูที่โทมัสกันต่อนะ โอเคก็มาอยู่กับโทมัส อันเดรกันแล้วนะครับผมโอ้ยลิ้นพันไม่ค่อยได้อัดคลิปในช่วงนี้ <laughs> อาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างก็ขอโทษนะครับผมแน่นอนว่าทั้งทุกอย่างเหมือนเดิมเราเปลี่ยนแค่ชาแฮอินกับโทมัสเนาะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้เหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายคือทำให้เหมือนเดิมเลยนะก็คือว่าเราจะมีทั้งใช้ buff ของโกคุนฮีด้วยแล้วก็อาจจะเบรกเฉยๆใช้ buff แค่มินบยองฟูอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ทุกคนดู damage เอาเองแล้วกันนะเพราะว่าส่วนตัวผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า โทมัสผมมันแบบแรงพอที่จะมาเทียบกับน้องชาได้หรือเปล่าเพราะเอาจริงๆอะชาแฮอินผมอะเรียกว่าอาจจะนำโทมัสอยู่นะเพราะว่าเรียกว่า มีดาวก็มากกว่าแล้วก็ artifact ก็เรียกว่าค่อนข้างตรงกว่าของโทมัสนะโทมัสยังหาอันที่ตรงไม่ค่อยได้เพราะว่าตัว damage ที่เป็นป้องกันผมเรียกว่าไม่ได้ใช้เลยนะทั้งในส่วนของไอ้ฮวังดงซูหรือว่าในส่วนของไอ้ตัวน้องชาที่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเลยนะ โอเคมาแล้วนะสำหรับโทมัส อันเดรเดี๋ยวเราก็ใส่ skill ไปก่อนเนาะแล้วก็ ulti ทุกคนลองดู damage เอาเองนะเพราะว่าผมเล่นแล้วผมดู damage ไม่ทันนะครับ โอเคปึ๊บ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 ต่อยเจ้าเกาะมันรีกลับมา อันนี้ damage อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันมีเกราะกลับมาเนาะแต่ว่าก็น่าจะได้เห็นไประดับนึง เดี๋ยวเราคราวนี้เรามาเบรกกันก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเอากอกฮีเบรกแล้วก็ใส่ buff แต่ว่า ulti ของโทมัสน่าจะยังไม่มานะครับผมรวมถึงมินบยองกูด้วย โหไอ้เกาะมันก็แข็งจังเลยล่ะฮัลโหล ต่อยแตกปุ๊บเอามินบยองกูออกมา แล้วเดี๋ยวเราแปะ buff แล้วก็เดี๋ยวใส่ด้วยโทมัสต่อเลยนะ ผมชอบท่า QTE ของโทมัสมากเลยนะแบบกระโดดออกมาแล้วแบบโอล่าโอล่าโอล่ามากเลย เฮ้ย เอ้า ulti มานี่หว่า งั้นยังมี buff ก็ใส่ไปเลยแล้วกันลองดู damage เอานะครับทุกคน ขนาดผมเห็นเองทำไมผมยังรู้สึกว่ามันเบาเลยวะหรือว่ามันต้องกด skill ก่อนวะ แปลกๆนะ เอ้โอ้ยเบรก เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะว่าจะประมาณไหนเนาะ โอเคมุมยองกูมาปุ๊บ เรา ulti เลยดีบอกว่าหรือว่าวนก่อนดีไหม โอเคเอาโทมัสมาก่อน ปุ๊บต่อยต่อยต่อย ปุ๊บ มีอะไรใส่ให้หมดโอเคคราวนี้แหละมาแน่ ปุ๊บ เอ้ยอย่า โอเคเดี๋ยวเรา ulti ชึบ ต่อยแล้วเราก็เอามุมยองกูมาไป ulti ต่อนะ ปึ๊บแปะ buff skill 2แล้วก็ QTE มา ใช้โทมัส ต่อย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  ulti มันไม่สรุปให้อ่ะ <chuckles> อยากให้อย่างนั้นทุกคนลองย้อนดูเอาเองแล้วกันนะผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละสำหรับโทมัสนะ คิดว่าน่าจะให้เห็นได้ประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเรียกว่าเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าผมอาจจะไม่บอกแล้วกันนะว่า จะไม่บอกว่าแบบปั้นเลยอะไรเงี้ยแบบตัวไหนดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆถ้าให้พูดถึงความดีกว่ายังไงตัวใหม่มันก็ควรจะดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วถูกไหมล่ะจริงๆก็คือโทมัสมันน่าจะเก่งกว่าแต่ว่า artifact มันใช้ต่างกันอยู่แล้วอะครับผมแต่ว่าอยากจะให้ตัดสินจากตรงนี้อย่างหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปิดของบอสกิลให้ดูนะคือผมงงเหมือนกันผมไม่รู้ว่า บอทมันเล่นเก่งกับผมหรือว่ายังไงแต่ว่าทุกคนดูว่าโทมัส อันเดของผมอะที่ยังปั้นไม่สุดนะทุกคนแรงกว่าตัวผมเองด้วยแล้วก็แรงกว่าในส่วนของน้องอามามิยะที่เป็นตัวอวยของผมเรียกว่าอามามิยะผมเนี่ย10ดาวแล้วก็อาวุธ10ดาวนะโทมัส อันเดคือ5ดาวอาวุธ5ดาวมันแรงกว่าทุกคนแล้วมันไม่ได้แรงกว่าแค่รอบเดียวเลยนะทุกคนอันนี้คือรอบแรกที่ผมลงใช่ไหมมันให้ damage มากกว่าตัวของผมแบบประมาณ10ล้านใช่ไหมให้แรงกว่าน้องอามามิยะผมอะ90กว่าล้านแบบตอนนี้แบบผลออกมานี่คือแบบฮะมันแรงกว่าได้ไงวะแบบมาอันดับ1เฉยเลยดูแล้วดูเทียบกับชาแฮอินชาแฮอินเนี่ยคือ damage อยู่ที่แค่100กว่าล้านนะแต่โทมัสมันเกือบ500ล้านแล้วคนดูรอบ2รอบ2มันแรงกว่าไอ้น้องอามามิยะผมอะเกือบ100ล้านทุกคน แบบ damage มันแบบผมก็ไม่รู้ว่าตัวมันแบบทำมาเพื่อตีบอสอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเปิดเทียบอีกอย่างหนึ่งให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเห็น damage ไหมนะ อันนี้เป็นส่วนของมังกรนะก็คือมังกรของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นธาตุลมกับธาตุแสงเนาะสำหรับธาตุลมอ่ะผมเอาเรียกว่าเป็นตัวของอามามิยะเนี่ยลงเดี่ยวๆเลยแต่ว่าธาตุแสงเนี่ยผมใช้เป็นโทมัสกับในส่วนของชาแฮอินเนาะก็คือไอ้ธาตุลมอ่ะผมเล่นเองอะไรเองมันก็แรงประมาณนั้นอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของธาตุแสงที่ผมเอาลงเนี่ยก็คือโทมัสกับชาแฮอินนะก็คือโทมัสอ่ะให้ damage อยู่ที่ 1,000 กว่าล้านส่วนชาแฮอินให้ผมอยู่ที่500กว่าล้านนะก็คือ damage เรียกว่าแทบจะครึ่งๆเลยนะอันนี้ตัดสินใจกันเอาเองไม่ได้แนะนำว่าตัวไหนดีกว่าถ้าเกิดให้เชียร์ก็เชียร์โทมัสแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่สายเติมหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะ เก็บตั๋วไว้ก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าชาแฮอินของคุณสุดมากพอแล้วนะ ก็เรียกว่าได้เห็นกันไปแล้วเนาะสำหรับ damage ของในส่วนของทั้งโทมัส อันเดรแล้วก็ชาแฮอินนะก็คือ ให้พูดยังไงดีอะก็คือจริงๆอะถ้าให้พูดตามตรงก็คือโทมัสมันเก่งกว่าอยู่แล้วครับทุกคนมันเป็นตัวใหม่เพิ่งเข้ามายังไงมันก็ต้องเก่งกว่าตัวเก่าถูกไหมแต่ว่าแน่นอนว่าเกมกาชาเงี้ยมันต้องมีหลายปัจจัยเสริมถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายเติมหนักเนี่ยจะหวังให้แบบมันแจกจนเราได้5ดาวถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ยมันก็ยากเนาะหรือว่าใครที่เล่นมาตั้งแต่แรกแล้วแบบตอนนี้เติมน้อยเหมือนผมเนี่ยมันก็ มีแบบข้อแบบถกเถียงกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เติมหนักแล้วก็อยากจะรอตัวที่แบบคุณมั่นใจจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะดองตั๋วไปไว้รอตัวอื่นๆดีกว่าถ้าชาแฮอินของคุณแรงพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดแรงไม่พอแล้วอยากได้ตัว damage ใหม่เข้ามาก็แนะนำเลยโทมัส อันเดรนี่ก็เปิดแล้วค่อนข้างคุ้มค่าเลยเนาะถ้าเกิดแบ่งเอาจริงๆก็คือใครที่เล่นมานานแล้วอะก็อาจจะลองคิดดูตามที่ผมพูดไปตอนแรกเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเชียร์เลยว่าโทมัส อันเดรเนี่ยเป็น damage ธาตุแสงที่เรียกว่ามาสู้ได้กับพวกอามามิยะเลยหรือว่าอาริเซียเลยเนี่ยเรียกว่าเอามาลุยธาตุแสงได้สบายเลยนะครับผมถ้าเกิดไปเทียบกับไอ้พวกธาตุไฟธาตุมืดเนี่ยผมมองว่าชนะขาดเลยแหละแบบธาตุมืดก็ยังไม่มี damage ตัวไหนแบบแจ๋วๆที่มาสู้อะแล้วก็ส่วนธาตุไฟมันก็ ทั้ง เจยูซูฮยอนหรือว่าจะชเวจงอินหรือไอ้ตัวใหม่ที่เข้ามานั่นน่ะผมมองว่ามันยังเทียบไม่ได้กับตัวโทมัสที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าพลังมันค่อนข้างเวอร์ดีนะก็คลิปน่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนไปแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะก็คือตัดสินใจกันเอาเองพูดได้เท่านี้จริงๆมารีวิวให้ดูแล้วก็ตัดสินใจกันเอานะครับผมคลิปน่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ <laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับผมไปแล้วจ้าบายจ้า